โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาสรุปเควสชื่อเสียงของเมือง Fontaine ที่จะเป็นเควสที่มีชื่อว่าการเดินทางล่าสมบัติดั่งปรารถนา ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของชายหนุ่มและเมลูซีน คู่หูของกันและกันที่เดินทางออกตามหาสมบัติแถมในเควสนี้นั้นยังจะมีแผ่นกระดาษลึกลับหน้าที่สิบอยู่ด้วย ที่เราเนี่ยสามารถนำไปใส่ในหนังสือวิวรณ์ได้ โดยในเควสนี้นั้นเราจะสามารถรับได้ หลังจากที่ตัวเรานั้นเสร็จเควสเส้นทางของนาซิสซัสหรือก็คือการทำให้หอคอยนั้นจมลงไปยังด้านล่างของน้ำนั่นเอง ซึ่งเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะสามารถรับได้ตรงไหนก็มาดูเลยดีกว่า โดยจุดรับเควสของเควสนี้นั้นให้เราวาร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปจุดนี้ ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์เควสโลกขึ้น โดยมันจะขึ้นหลังจากที่เรานำหอคอยนั้น จมลงไปยังใต้น้ำได้สำเร็จ แล้วก็จะเจอกับคนลอยแพและเมลูซีนอยู่คู่นึง ซึ่งเมื่อเราเข้าไปคุยกับพวกเขาแล้วนั้นเราก็จะพบว่าตัวของทั้งคู่นั้นเป็นคู่หูกัน ซึ่งก็คือตัวของเออร์วิลและนาเดีย ที่เหมือนว่าตัวของเออร์วิลนั้นเขาจะลอยแพอยู่ ส่วนตัวของนาเดียนั้นก็ไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เพราะเธอเป็นเมลูซีนนั่นเอง ซึ่งการที่เขามาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นั้น ก็เป็นเพราะเรือของเออร์วิลนั้นอับปางลง ซึ่งก็เป็นว่าก่อนที่เราจะได้พูดคุยอะไรกันไปมากกว่านี้เราก็ช่วยเออร์วิลกลับขึ้นฝั่งกันไปก่อนดีกว่า โดยหลังจากที่เราได้ขึ้นฝั่งและกลับมาพูดคุยกันนั้น เรานั้นก็จะได้รู้ว่าตัวของนาเดียนั้น ในอดีตเธอนั้นเคยเป็นสมาชิกของหน่วยล่าเงาที่เก่งกาจแต่ด้วยอุบัติเหตุที่เธอนั้นได้รับบาดเจ็บที่สมองทำให้ในตอนนี้นั้นเธอนั้นอยู่ในอาการหลงหลงลืมลืมๆซึ่งตัวของเธอนั้นก็ได้เออร์วิลนั่นแหละเป็นคนคอยช่วยเหลือเธอทำให้ทั้งคู่นั้นกลายเป็นคู่หูกัน แต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่ในตอนนี้นั้นจะไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่จึงได้แต่ทำงานตามหาสมบัติโบราณต่างๆ โดยเออร์วิลมีวัตถุประสงค์ในการตามหาเงินเหล่านั้น ก็เพื่อนำมารักษาตัวของนาเดีย แต่ด้วยความที่ตัวของเขานั้นไม่มีเงิน เขาจึงต้องทำงานในการตามหาสมบัติโบราณแทน ซึ่งก็โชคร้ายที่เรือของเขานั้นอับปาง ในระหว่างที่เขากำลังสำรวจหอคอยโบราณใต้น้ำนั่นเองทำให้อุปกรณ์ทำงานของเขาต่างๆ นั้นต่างสูญหายไป ซึ่งเราก็จะต้องอาสาช่วยเหลือตัวพวกเขานั่นเอง โดยการกลับไปตามหาอุปกรณ์ของเขากลับคืนมา รวมไปถึงของประจำตัวของนาเดียด้วย ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงบริเวณหอคอยที่จมลงไปนั่นเอง
โอเค รอบๆตรงนี้ก่อนเลยน่าจะ <laughs> อันนี้จะอันที่หนึ่ง ต้องหาตามหอยสังเลยมั้งเอ๊ะอันนี้น่าจะอันนี้ต่อ ป่ะ อ่า เป็นดำน้ำโอเค ตีสินี่อะไร ถุงเงิน ต่อไปก็ตรงนี้ ของมันจมมันน่าจะอยู่ติดพื้นแหละคงไม่ลอยอยู่แล้ว ปึ๊บโอเคของประจำตัวนาเดีย เรียบร้อย อยู่ไหนอะสุดท้าย อ๋อนี่ไงเจอละ นี่อยู่ตรงนี้ หมดหรือยังโอเค
ซึ่งเมื่อเรารวบรวมของกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเราก็จะกลับไปหาเออร์วิล ซึ่งเราก็เอาของที่เราได้รับมานั้นกลับไปให้เขา เพื่อให้ตัวเขานั้นนำของและเงินเหล่านั้นไปรักษานาเดีย ซึ่งเพื่อเป็นการตอบแทนตัวของพวกเรา เหมือนว่าเออร์วิลจะมอบกระดาษอะไรบางอย่างมาให้กับเราด้วย ซึ่งในส่วนนี้ก็คือแผ่นกระดาษลึกลับหน้าที่สิบพร้อมกับหอยสังที่เราเก็บได้มาโดยตัวของนาเดียบอกว่าหอยสังที่เราเก็บได้มานั้น เป็นของสะสมของนักวิจัยใต้ทะเล ซึ่งตัวของนาเดียเธอนั้นจำได้ลางๆว่าตัวนักวิจัยคนนั้นมีฐานลับอยู่ใต้น้ำซึ่งอาจจะมีสมบัติซ่อนอยู่ที่ฐานลับนั้นก็เป็นได้ ซึ่งเมื่อเออร์วิลได้ยินเช่นนั้นแล้วก็หูผึงอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของนักวิจัยคนนั้นมาครอบครองแต่ตัวของเขานั้นทำไปทั้งหมดก็เพื่อนาเดียเพื่อให้ตัวของเธอนั้นหายดีและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติไม่ต้องมาทุกข์ทรมานกับการบาดเจ็บและการจำอะไรไม่ได้ซึ่งก็เป็นว่าเราไปตามหาสมบัติของนักวิจัยคนนั้นกันดีกว่า ซึ่งเมื่อเรามาถึงหน้าสถานวิจัยแล้วเราก็จัดการกับปลาหมึกที่เฝ้าอยู่ และเมื่อเราเข้าไปด้านในเราก็จะได้พบว่าสถานที่แห่งนี้นั้นไม่ได้มีสมบัติอะไรมากมายเลย แต่เมื่อเออร์วิลเข้ามาถึงที่นี่ดูเหมือนว่าความทรงจำของเขานั้นจะจำอะไรบางอย่างได้ ตัวของเขานั้นเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่โดนปลาหมึกโจมตี แต่เขานั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากเมลูซีนคนหนึ่งและพาเขามายังสถานที่ที่คล้ายสถานที่นี้และหลังจากที่เราสำรวจรอบๆศูนย์วิจัยใต้น้ำนี้เรียบร้อยนั้น เราก็จะได้พบกับความจริงของเรื่องราวเหล่านี้ เรานั้นได้พบจดหมายของเออร์วิลที่ตัวของเขานั้นเขียนไว้ตอนเด็กทำให้ตัวของเขานั้นจุดประกายความทรงจำขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่เขานั้นได้รับการช่วยเหลือจากเมลูซีนคนหนึ่งซึ่งหลังจากที่ปะติดปะต่อเรื่องราวได้ทั้งหมดเรานั้นก็จะได้ทราบว่าเมลูซีนที่ช่วยเหลือเขานั้นก็คือตัวของนาเดีย ในตอนที่เธอนั้นยังเป็นสมาชิกของหน่วยล่าเงา แต่เรื่องเศร้าในตอนนี้นั้นก็คือดูเหมือนว่าตัวของนาเดียนั้นจะจำอะไรไม่ได้เลย นั่นก็ตอกย้ำให้ตัวของเออร์วิลนั้นจะต้องหาทางรักษาตัวของเธอให้ได้ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณที่เธอนั้นช่วยเหลือเขา ถึงแม้สถานที่นี้นั้นจะไม่มีสมบัติอะไรก็ตาม แต่มันก็มีความทรงจำที่ขาดหายไปของทั้งคู่ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของทั้งคู่เลย ซึ่งในตอนนี้เออร์วิลก็เจอแล้ว เหลือเพียงแต่ตัวของนาเดียที่ยังไม่สามารถจำความอะไรได้ ซึ่งนั่นก็ต้องทำให้ทั้งคู่นั้นออกเดินทางร่วมกันอีก เพื่อตามหาสมบัติล้ำค่าที่หายไปของทั้งคู่นั่นก็คือความทรงจำอันแสนวิเศษ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของพวกเขาต่อไปจากนี้นะ โดยในสุดท้ายเราต้องช่วยตัวของพวกเขานั้น เริ่มสร้างความทรงจำต่อกันทึกกันขึ้นมาใหม่ โดยการช่วยถ่ายรูปเก็บไว้ เป็นเครื่องเตือนใจในความทรงจำว่า ถ้าวันหนึ่งหากความทรงจำหายไปอีกครั้งก็ยังจะมีรูป ที่เป็นหลักฐานว่าทั้งคู่นั้นเคยใช้ความทรงจำร่วมกัน ซึ่ง quest ก็จบลงแบบ happy ending เลย ในส่วนนี้ก็ขอลุ้นให้นาเดียนั้นหายไวๆนะ สู้ๆละกันทั้งคู่ ซึ่งสุดท้ายนี้นั้นก็อย่าลืมนำแผ่นกระดาษที่เราได้รับมา มาใส่ในหนังสือวิวรณ์ด้วยล่ะ เอาเป็นว่าจุดประสงค์ของ quest นี้จริงๆแล้วก็ประมาณนี้แหละ ซึ่งสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันมาจนจบ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามดูนะนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายจ้า